พร้อมที่จะรับของฟรีแล้วหรือยังทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แปะนี่ จี เอ็ม แจกฟรีครับกดรับไปดิโอเคครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม TAMMER แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาตีสามสิบสามนาทีแล้วนะครับผมก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาแล้วครับมีชื่อว่าฟอลโคนั่นเองนะฮะฟอลโคแต่ผมจะเรียกว่าฟอลคอนก็แล้วกันนะครับคือเป็นนกอินทรีอ่ะมันเป็นนกอินทรีหรือนกฟินิกซ์นกอินทรีนะครับแต่ว่า skin ของมันเนี่ยจะเป็นนกฟินิกซ์เพลิงนะฮะโอ้โห skin มันชื่อว่าเพลิงโลกันนะครับผมคือตอนนี้ผมจะบอกว่า จี เอ็ม แจกสัตว์เลี้ยงตัวนี้ฟรีนะครับอ้าวไม่เชื่อดิถ้าไม่เชื่อกดไลค์คลิปนี้ก่อนคนละหนึ่งไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับตื่นมาทำคลิปตีสามเพื่อให้ทุกคนดูกันเลยนะเนี่ยก็คือวันนี้นะครับ จี เอ็ม จะแจกนะฮะแจกนกฟอลคอนแล้วก็แจกบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็แจกไอ้ไอ้ไอ้อะไรพวกนี้อยู่ในกล่องหนึ่งกล่องนะครับแจกกล่องหนึ่งกล่องมีสิทธิ์ลุ้นรับไอ้บัตรเนี้ยถึงเก้าสิบเก้าใบเลยนะฮะก็คือกิจกรรมออกทะเลเปหมดใจนะครับเพียงแค่ login นะฮะวันนี้เท่านั้นนะครับเขาบอก login วันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับผมแต่ว่าในกลุ่ม Free Fire นะครับเนี่ยมีคนอันนี้กลุ่ม Free Fire เพจของประเทศไทยนะครับอุ้ยใครมาน่าน่ารักอยู่เออไม่เกี่ยว <laughs> มีคนบอกว่าจะเอามาทำไมเนี่ยในบอกแจกฟรีก็คือมีคนเขาก็คอมเมนต์กันนะครับเขาบอกว่าแจกฟรีเริ่มระยะเวลาตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนาตีสี่นะฮะตีสี่ถึงวันที่ยี่สิบก็คือเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมันก็จะแจกฟรีแล้วครับอุ๊ยพี่ต้ากดอะไรอ่ะใจเย็นนะพี่เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีคนเม้นต์กันให้เยอะให้แยะไปหมดครับโอ้โหเม้นต์กันเยอะแยะไปหมด ว่าฟอลคอนซื้อฟอลคอนบางคนก็ซื้อก่อนเลยครับผมอ่า skin นกฟินิกซ์โคตรเท่นะฮะนกฟินิกซ์แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อให้ดูนะฮะเราจะไม่รอมันแจกนะครับเราจะไม่รอ จี เอ็ม แจกเดี๋ยวผมจะไปซื้อเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ครับแล้วชุด phase สี่อันนี้กลับมาด้วยนะชุด phase สี่ชุดสีชมพูนะคะยังไม่มีก็ไปซื้อกันนะครับมาเราจะสุ่มฟอลฟอลโคกันเลยว่ามันจะได้ยากหรือได้ง่ายนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพราะว่า จี เอ็ม แจกแค่ตัวนะครับไม่ได้แจก skin นะมันสามารถเอาไปแลกโทเค็นได้นะครับมันมีโทเค็นให้แลกเนี่ยเอาโทเค็นไปแลกได้นะครับ คือของในนี้จะมีตัว ตัวก็คือตัวเปล่าๆแล้วก็ skin นะครับแต่ว่าถ้าเราสุ่มได้อันกลางเนี่ยคือคุ้มนะฮะเพราะว่ามันจะได้ทั้งตัวได้ทั้ง skin นะครับผมและถ้าเราได้โทเค็นเราเอาโทเค็นไปแลกเนี่ยแลกอันกลางแค่ห้าสิบก็จะได้ทั้งตัวทั้ง skin เลยฮะแล้วก็มีท่าตรงท่าเต้นนะครับ ปาสองร้อยห้าสิบเพชรแรกฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนเปรี้ยงมาดิครับได้อะไรเอาเฮ้ยผมได้ skin เลยโพเพลิงโลกันฟอลโก้เย้เค ผมได้เลยอะ เฮ้ยทุกคนเออก่อนอื่นนะครับไหนๆเมื่อกี้ก็เข้าเฟซและก็ฝากเพจของผมด้วยนะครับผม TAMMER เค ซี นะฮะคือผม stream Free Fire เล่นทุกคืนเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้เป็นเพจผมเองนะ stream Free Fire เล่นกับคนดูนะครับใครอยากเล่นกับผมก็เข้ามานะครับลิงก์จะอยู่ทางใต้ล่างนะโอเคครับซูมต่อซูมต่อเลยครับเปี้ยงเฮ้ยได้ได้เอ้ยสุ่มสองครั้งได้เกินไป เกินไป จี เอ็ม อุ้ยมันท่าเต้น เอ้ยนึกว่าได้ตัวครับทุกคน นี่มันท่าเต้นนี่หว่า เราสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับผม อ่า ถ้า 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 ถ้าเราแลกตัวเนี่ย เราก็แลกแค่ยี่สิบห้าเราก็ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครได้โทเค็นห้าสิบแล้วอยากแลกได้สองอันเลยนะ ก็มาแลกอันนี้นะครับผม เพราะว่าอันเนี้ยต้องเอาเป็นขอบม่วงนะ มันจะได้ทั้ง skin ได้ทั้งตัวครับ แต่เมื่อกี้ผมได้ skin ไปแล้ว แลกตัวไป โอเคครับผม ได้มาแล้วครับผมฟอลคอนโฟโคเยเคโคตรเท่นะครับ ตกลงไป ใช้ไปครับผม แล้วก็ท่าทาง ท่าทางผมมียังวะ มัน อืม ท่าทางไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่คู่หูกันเลยดีกว่า ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราจะไปดูในนี้นะครับ อ่า ตั้งชื่อเล่นยังไม่ตั้งนะครับ อุ้ย โคตรเท่ skin สัตว์เลี้ยง อุ้ย ถ้าเวลหกมี skin นี้ด้วยนะครับ โอ้แต่ใส่ skin เพิงฟินิกซ์ไปแล้ว โคตรเท่ เดี๋ยวไปดูหน้านี้ก่อน เฮ้ย เท่เกิน มันเท่เกินไปนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์โดยทักษะนะครับ เพิ่มความเร็วในการล่อนตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพุ่งตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากกลางล่ม อ๋อ จะทำให้เราลงไวขึ้นนะฮะ เลเวลถัดไปเพิ่มความเร็วในการล่อนตัว สามสิบ นะฮะ เอฟเฟกต์มีผลทั้งทีม อู้ ทั้งทีมนะครับ เอามาคนเดียวมีผลทั้งทีมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยงมันเลยนะฮะ เลี้ยงไปครับผม โอ้ย หมดแล้ว โอ้โห แพงนะ แพงนะ เดี๋ยวไปซื้อใน clan นี้ ไปซื้อใน clan มีขายปะวะ อาหารหมาเนี่ย เอ้ย อาหารสัตว์เลี้ยง เออ ซื้อไป ซื้อไป ซื้อในนี้มันคุ้มกว่านะครับ ซื้อไป ซื้อได้แค่สิบอันนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเลี้ยงมันให้มันเติบโตกันเลยครับผม ปึ๊บ โอ้ย ตัน โอ้ ต้องซื้อว่ะ สามร้อยเพชร สามร้อยเพชรก็ซื้อ มีตังเลี้ยงทำไมหรอ <laughs> อย่างจนผมบอกเลย เลี้ยงไป เออ เวล เวลตันแล้ว โอ้โห ซื้อเยอะ ซื้อเยอะ ซื้อแยะ ซื้อเยอะ ซื้อแยะ โอ้โห ทุกคน ทีละสามร้อยเพชรเลยเหรอ ทีละสามร้อยเพชรเลยอ่ะ มันใช้เท่าไหร่วันนี้อ่ะ โคตรเยอะ โอ้โห ซื้อเยอะ ซื้อเยอะ ซื้อแยะ ไปฮะ ไปอีกทีนึง โอ้โห ต้องซื้อเยอะ ซื้อแยะนะครับ ทีละสามร้อยอ่ะ โอ้โห ไปฮะ เออ เวลเจ็ดก็ที มาครับผม ทักทรงทักษะ ตอนนี้ก็ในการล่อนตัว สี่ห้า ขณะพุ่ง ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ skin มัน โอ้โห เท่นะ เอาเรื่องเลย เยดอ เอาเรื่องจัดจัด เอาเรื่องจัดจัด ไปฮะ โคตรเท่เลยครับผม แต่ว่า skin เพลิงวิหกแม่งเท่จริง
Chegou a hora.
อย่าลืมนะครับผมว่ามันแจกฟรีนะครับ อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้มีของให้รับเยอะแยะเลยนะฮะ จี เอ็ม นานๆที จะใจดีแจกของนะออกทะเลไปหมดใจรับได้รับบัตรเปลี่ยนชื่อด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มชุดอันนี้กันดีกว่านะครับมีชุดอะไรที่เรายังไม่ได้นะฮะอ่าชุดอันนี้ผมอยากได้สุ่มไปครับผมสามร้อยไปฮะเปี้ยงเปี้ยงได้แต่โทเค็น ได้ได้แต่โทเค็นเออสวยได้ชุดอะไรด้วยเนี่ยโทเค็นเยอะเลยฮะ อ่าเราเหลือแค่เสื้อกางเกงแล้วก็แว่นนะครับผมเสื้อกางเกงแล้วก็แว่นมันสามารถเอาไปแลกในนี้ได้ไหม เสื้อกางเกงแล้วก็แว่นปั๊บปั๊บ แล้วก็ปั๊บ แล้วก็ปั๊บเออแลกแว่นแลกแว่นไปเรียบร้อยแลกแว่นไปใครยังไม่มีก็สามารถไปอันนี้กันได้นะครับ เสื้อกางเกงแว่น เสื้อกางเกงแว่นเหลือผมคาดอะไรวะผมคาดเสื้อโอ้โหอุ๊ยอันนี้มันเป็นทั้งเซตเลยนี่ว่า อ๋อมันแลกเสื้อไม่ได้มันต้องสุ่มเอานะครับไอเสื้อชมพูเนี่ย มันต้องสุ่มอย่างเดียวว่ะแม่งเอาเรื่องว่ะ เอาเอาเรื่องว่ะมันต้องสุ่มอย่างเดียวว่ะครับทุกคนจบจัดเลย อือหือแพงอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะแพงอยู่แพงอยู่ โอ้โหกางเกงเออได้กางเกงแล้ว เฮ้ยกางเกงขอเสื้อขอเสื้อขอเสื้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 อ เอาเสื้อมาเอาเอาเสื้อมาเอาเสื้อมาสามร้อยเพชรสุดท้าย สามสามร้อยเพชรโอ้โหไม่ได้ครับ ไม่ได้สามร้อยเพชรสุดท้ายเนี่ย โคตรจ้าบเอ้ยแต่แรกอันนี้ได้นะโอ้แล้วผมขาดแค่เสื้ออย่างเดียวอ่ะโอ้จำใจแลกชุดใหญ่ไปเลยก็ได้นะครับ แลกชุดชุดใหญ่ไปเลยก็ได้ขี้เกียจสุ่มเดี๋ยวมันจะบานปลายไปกว่าเดิมโอเคครับผมเปิดไป ใช้ทันทีไปครับผมอ่าโอ้โหโคตรเข้ากันเลยกับกางเกงตัวเนี้ย โคตรเฟี้ยวเลยอะ โคตรเฟี้ยวเลยคือผมจะบอกว่าตอนเนี้ยวันนั้นผม stream อยู่นะครับสุ่มได้ซองไฟถาวรด้วยโอ้โหกว่าจะได้คือมากระดวงอะครับวันนี้มีอะไรให้ให้สุ่มเพิ่มอีกปะ skin ฟอร์โคเอ่อหวังว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะก็อย่าลืมเอาไป ไปไปไปรับฟรีกันด้วยนะครับผมโอเคฮะก็เท่กันเลยโคตรเท่เท่มากๆอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ห้าสิบสามแล้วนะครับซึ่งผมจะรอดูว่า จี เอ็ม จะแจกจริงหรือเปล่านะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงแต่ผมมีแล้วนะสัตว์เลี้ยงอะ่ะแต่เผื่อใครยังไม่ได้ไงพร้อมที่จะรับของฟรีแล้วหรือยังทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แปะนี่ จี เอ็ม แจกฟรีครับกดรับไปดิอันนี้ จี เอ็ม แจกฟรีนะครับทุกคนโอ้ยได้สัตว์เลี้ยงฟรีมาหนึ่งตัวครับ เราไปดูที่แต่งตัวนะฮะว่ามันจะอยู่ในกล่องหรือเปล่าเพราะว่าผมมีแล้วไง มันจะอยู่ในแพ็กเกจหรือเปล่าครับ เจ้านกตัวใหม่เนี่ยหรือว่ามันจะซ้อนทับกันไปเลยเพราะว่าผมมีแล้วไม่ใช่หรอกอือฮึ น่าจะไม่ขึ้นไม่ขึ้นแบบในนี้นะครับ เพราะว่าผมมีไปแล้วอะแต่ว่าเรามาดูตรงกล่องนะฮะ เรามาดูตรงกล่องที่มันจะเป็นกล่องนะครับ มันมีโอกาสได้ตั๋ว diamond นะฮะ มากสุด เก้าสิบเก้า ใบนะครับ มาดูกันป๊าบเขาให้ เอาเปิดไม่ได้ ยังเกิดข้อผิดพลาดนะครับ แปลว่าเขาเพิ่งแจกแล้วมีคนเปิดเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาไว้รอเปิดตอนมันสายๆหรือว่าวันวันไหนก็ได้นะครับผม แล้วเขาแจกบัตรเปลี่ยนชื่อไปคนละหนึ่งใบนะครับ เมื่อกี้เนี้ย อ่า รู้สึกว่าเขาจะแจกบัตรเปลี่ยนชื่อไปด้วยนะครับ อันนี้รับไปแล้วใช่ไหมหายไปเลย โอเคก็ประมาณนี้ โอ้ยมีกิจกรรม เข้าใหม่ด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ คือค่อนข้างที่จะเท่มากเลยครับ ค่อนข้างที่จะเท่เอาเรื่องเลยแล้วมีประโยชน์ต่อทีมมากนะครับ เอาไปแค่คนเดียวก็ได้ ถ้าในทีมเรามีคนเอา skill นี้ไปแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนนะฮะ เราก็เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็น skin อื่นก็ได้ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันเท่ โอ้โหโคตรเท่เลย ดูดิอย่างเท่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีของฟรีของอะไรผมจะมาบอกนะ ฝากกดติดตามเพจผมด้วยนะครับ stream ทุกวันนะครับผมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ง่วงแล้วนะครับตีสี่จะตีห้าแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย